หน้า bright แบบไม่แคร์โลกแล้วหาตัวยากมากใส่ศาสตร์อะไรมาหรือเปล่าดีถูกมีหลายอย่างที่จึ้งถูกมาก แก มันเป็นอย่างนี้ สวยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนในช่อง Archita Station นะคะ หลังจากที่ช่วงต้นปีเราลง Favorite Makeup ไปนะคะ ก็มีคน request มาเยอะมากว่าอยากดูของถูกและดีคลิปนี้เนี่ย ชีขอยกเหล่าเมคอัพที่มีราคาต่ำกว่า 500 บาทถึง 15 ตัวค่ะ แล้วก็เกิน 500 บาทเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณแตะๆ600 สัก 3-4 ตัว คลิปนี้ no spon เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวแรกนะทุกคนเพิ่งไปเจอมาที่ MUJI ญี่ปุ่น แต่ว่าที่ไทยก็จะมีเหมือนกันนะคะสำหรับ UV Base Control ค่ะ เขาจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน รู้สึกจะมีแบบสีเหลือง สีฟ้าสีชมพู แต่ตอนนั้นน่ะชีคิดยังไงก็ไม่รู้แบบซื้อสีฟ้ามา ในยุคปัจจุบันน่ะชีรู้สึกว่าเทรนด์ในเรื่องของการหักล้างค่าสีต่างๆ ซึ่งยุคนี้ชีเป็นคนที่ชอบหน้า bright แบบไม่แคร์โลก แล้วไม่ชอบแต่งหน้าให้เหมือนสีผิว แต่จะชอบแต่งหน้าให้มันขาวดูสว่างไปเลย กันแดดอันเนี้ยทุกคนใช่ไหมมันเป็นกันแดดที่มันเป็น feel น้ำนมอะแต่ว่าพอมันเป็นสีฟ้าปุ๊บอะหน้ามันดูปึ้ง มันสว่างไปแบบ 3-4 เฉดเลยอะทุกคนใช้ปุ๊บพร้อม on stage เลย ก็ถ้าเกิดว่าไปญี่ปุ่นคราวหน้านะคะชีคิดว่าชีอะจะไปสต็อก 3-4 อันเลยเพราะว่าบางทีอะชีก็เอากันแดดพวกเนี้ยมาทาตัวด้วยเหมือนกัน ไปต่อกันที่อีกตัวหนึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยราคา 255 บาท กันแดดของ CUTE PRESS นะคะเขาก็จะมี 3 สีเหมือนกันรู้สึกจะมีแบบสีชมพู สีเขียว สีเหลืองตัวที่ชีอะชอบมากคือสีชมพู คือแปลกใจป่ะว่าปีนี้ชีอะชอบอะไรที่แบบว่าเหมือนมันมีสี มันจะไม่ใช่เป็นกันแดดน้ำนม ไม่มีสีอะไรอย่างนั้นแล้วเพราะช่วงนี้เริ่มเข้ายิมใช่ไหมชีจะใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะสว่าง ไม่ต้องใช้ที่ปัดแก้มมีความชมพูนิดๆแต่ก็ถามว่าดูลอยไหมดูลอยอาจจะต้องเกลี่ยช่วงนี้ให้ดีนิดหนึ่งคือในอดีตอะที่ชีอะไม่ชอบใช้พวก base ที่มีสีเนี่ยเนื่องจากว่าแต่ก่อนอะชีอะรู้สึกว่าเรื่องเทรนด์ต่างๆอะเรื่องความหน้า bright หน้าขาวหน้าพุ่งหน้าออร่ามันไม่ได้เหมือนปัจจุบันทำให้ปัจจุบันอะเรารู้สึกอินมากกว่า แล้วก็ด้วยนวัตกรรมที่แตกต่างไปชีว่าเดี๋ยวนี้เขาออกเนื้อมาได้ smooth ขึ้นง่ายขึ้นแบบไม่หนาตึ๊บเหมือนแต่ก่อนนะขออนุญาตพูดถึงแบรนด์พี่ออมสุได้ไหม อันนี้เป็น1 item นะที่ราคาเกิน 500 บาทนะคะคือมันได้ความปรับสีผิวแบบประมาณ 1 เฉดมันดูสวยแบบสว่างแบบอมชมพู อธิบายไม่ถูก แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบตาม undertone สีผิวเราเฉดเหลืองอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชอบน้องคนนี้ แต่ว่าอย่างแบบถ้าเกิดคนที่ผิวแทนมากอย่างน้องฟ้าอะไรเงี้ยใช้พวกเนี้ยหรือว่าไอตัวกันแดดที่ชีใช้ก่อนหน้าอาจจะกลายเป็นเทาได้ จะต้องระวังนิดนึง สีผิวชีมันจะเป็นสีผิวแบบกลางๆ ที่อยู่ที่ว่าจะเลือกว่าจะไปเหลืองหรือจะไปชมพู ช่วงนี้ชอบมาทางแบบสว่างๆไปเลย อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ราคา 600 กว่าบาท แต่ข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งเลย ตัวจุกเขาอะมันแบบบางทีจังหวะมันบีบขึ้นมา มันบีบไม่ค่อยขึ้น ซึ่งอาจจะต้องเทลงมาอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของรองพื้น cushion ก็จะมาเพียงน้องคนเดียวเลยนะคะ ของ MUJI มูใจอีกแล้ว อุ้ยปีนี้ MUJI เขาติดเยอะนะคุณพี่ 감사합니다 ไม่ใช่อันนั้นเกาหลีต้องพูดไงอะ
อาริกาโต
ありがとうจริงๆ แล้วชีเคยรีวิวเครื่องสำอางของ MUJI ไปแบบเมื่อนานมาก คือถ้าเกิดว่าพิมพ์ใน Google อะว่าเครื่องสำอาง MUJI จะเจอหน้าชีแบบยุคก่อนเลยอะแล้วปัจจุบันนะ MUJI เขาแตกลายไปเยอะมากทุกคน แต่ต้องบอกเลยว่าน้องคนนี้หาตัวยากมาก คือชีหาข้อมูลใน Google อะไรเงี้ยแล้วมันไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งออกมาหรือไง แต่อันนี้คือที่ไทยไม่มีแน่ๆ จะว่าเป็น cushion ก็ไม่เชิง คือมันเป็น feel แบบมันเป็นเหมือนตาข่ายปะมันไม่ใช่เป็นฟองน้ำอะมันได้รับการปกปิดและหน้าไปดีอะแต่ว่ามันไม่ได้ผิวที่แบบว่าเกาหลีฉ่ำนะทุกคนชีก็เลยรู้สึกว่าน้องคนเนี้ยมีความเข้ากับประเทศไทยมาก ข้อเสียคือมี2สี แต่ว่าเราก็คือไม่แคร์อยู่แล้ว เพราะว่าช่วงเนี้ยชอบอะไรที่แบบผิวสว่างอยู่แล้ว ฉะนั้นเบอร์ 2 ของคนญี่ปุ่นเราก็รอด Makeup Tools กันบ้าง ขอพูดได้ไหมคุณนา
ได้สิ
ไม่รู้ว่าออกเมื่อไหร่ น่าจะเดือนเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาคม
ภายในปีนี้
สักเดือนหนึ่ง coming soon พยายามเร่งฝีเท้าให้อยู่นะคะ ก็คือแปรงลงรองพื้นและแปรงลงคอนซีลเลอร์ของแบรนด์ ARCHITA คือด้วยความที่แปรงแต่งหน้าของ ARCHITA ฮอตฮิตมาก แล้วเมื่อวานดีใจมาก คือเราไปเคาะโต๊ะคุณฝนชนันทชัดมา เขามาคอมเมนต์ได้ใช้แปรงแล้วแล้วดีใจมาก รู้สึกว่าจริงๆ แล้วการที่เรามีแปรงเฉพาะกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทำให้การแต่งหน้าของเราสวยขึ้นง่ายขึ้นและไวขึ้นค่ะ เพราะยุคนี้เนี่ยสาวๆแบบเราต้องวิ่งต้องทำเวลา ฉะนั้นในเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญชีก็เลยมองว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวช่วยที่สำหรับอันแรกก็จะเป็นแปรงลงรองพื้นอันนี้ สิ่งที่ชีรู้สึกว่ามันดีที่สุดคือมันไม่กินรองพื้น และไม่ทำให้รองพื้นเป็นเส้น และหลังจากใช้งานเสร็จเอาทิชชู่นะทิชชู่ธรรมดาปาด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 ออก แล้วมันเหมือนมันทำความสะอาดง่ายมาก ขนสังเคราะห์ที่แบบนุ่มละมุนใช้งานง่าย ราคาบอกเลย100กว่ากว่าไม่ถึง 200 จ้า
ทอน
สองแบงแดงมีทอนสุดๆ ต่อไปแปรงลงคอนซีลเลอร์เพราะว่าหลังๆเนี้ยเราจะไม่ชอบใช้คอนซีลเลอร์ที่มันแบบมันขาวตรงเนี้ยมันดู aging age ใจ ซึ่งการใช้แปรงแต่งหน้าแปรงลงคอนซีลเลอร์อย่างเงี้ยมันทำให้มันเกลี่ยสีได้ดีมาก แล้วก็คือมันทำให้ดูแบบมันไม่เป็นก้อนแล้วมันไม่ขาวอยู่ตรงเนี้ยและความแพ็กเกจใช้ได้ยาวแบบถ้า 2 อันเนี้ยทำออกมาแล้ว success นะคะ ลูกค้าชอบเยอะเดี๋ยวทำมาให้แน่สำหรับ lip blush blend ขอบปากอยากทำมากไปต่อกันที่ blush ของแบรนด์คนไทยของพี่ชัยเชื่อชัย คือมันจะเป็น blush serum ค่ะ อารมณ์ความรู้สึกนะ Benetint มันเป็น tint น้ำอะแต่น้องคนนี้เหมือนเนื้อมันจะสีมันจะชัดกว่า ซึ่งจริงๆแล้วมันจะสามารถเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่ชีพูดว่าแบบ feeling ประมาณนี้นะคะเผื่อใครที่นึกไม่ออก ซึ่งน้องคนนี้วิธีการใช้งานจริง ๆ ของเขาเลยอะคือเขาให้บีบลงที่หลังมือ แล้ว warm แล้วแตะลงไป ก่อนลงรองพื้นและแป้ง ก็แล้วแต่คนนะ แต่ว่าชีอ่ะก็ชอบใช้แบบหลังรองพื้นอยู่ดีแต่400 กว่าบาท ตัว Archita Perfect Cheek เนื้อนั้นมันจะเป็น feel แบบว่าเนื้อ soft matte ก็แตกต่างกันนะ ตัวนี้ชีอ่ะไม่กล้าใช้ทุกวันเว้ย เพราะชีว่ามันดีเกินไปจนชีว่าแบบใส่ศาสตร์อะไรมาหรือเปล่า ที่ทำให้หน้าชีอ่ะมันดีขนาดนี้ อารมณ์เหมือนตอนทาลงไปอ่ะรูขุมขนหายไปหมดเลยอ่ะ นวัตกรรมตอนเนี้ยทุกคนคือแป้งฝุ่นที่เราเคยฮิตฮิตกันมา อย่างแป้งฝุ่นตรีที่ชอบจะเป็นแป้งฝุ่นในอุดมคติของเรา แต่อันเนี้ยขออนุญาตใช้คำนี้ได้ไหม ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ
อืม
แต่พูดไว้ก่อนมัน feel เหมือนแป้งนาโนอะนาโนคือเมล็ดแบบ
เล็กน่ะ
เล็กเข้าไปใหญ่จนรูขุมขนมันหายไปเลยอะเคยใช้แบบนี้เราชอบคือมีของ MAC แต่อันนั้นอะมันราคาสูงไง เราก็เลยเอาน้องคนนี้มาเป็นของ Innisfree ราคา 200 กว่าบาท No Sebum Mineral Powder มันเหมือนแป้งทำกับข้าวอะ
โกกี
เออเหมือนโกกิทุกคนดูดิคือมันแบบ
จริงมันขาวมาก โกกีเปล่าแม่เอาดิ
อันนี้ก็คือชุบแป้งทอดได้เลย คือทาไปแล้วว่าผิวมันลื่นด้วยทุกคนมันไม่เหนียวอะซึ่งชีคิดว่าตัวเนี้ยถ้าใครที่ผิวมันอะน่าจะชื่นชอบเป็นพิเศษ แต่ขอบอก Innisfree นิดนึงได้ไหม
ว่า
คุณพี่ทำกระปุกให้มันใหญ่หน่อยได้ไหม คือตอนใช้อะหน้าเรามันบานไง แล้วมันเล็กเกินมันไม่สะใจหญิง ในส่วนของบนหมู่ของตาบ้าง ก็คือ Canmake Creamy Touch Liner ภาคพื้นญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำในส่วนของตาได้ดีมาก คือเราเป็นที่สังเกตทุกคน อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คนญี่ปุ่นอะกว่าเขาอะตาสองชั้น แต่เป็นตาสองชั้นที่มีความหมวย
อืม
ซึ่งคุณไหม เหมือนคนที่คุณกำลังจ้องหน้าอยู่ไหม เหมือนฉันเลย คือชีเป็นคนที่มีตาสองชั้น หน้ามีความไทย แต่ดูดีๆ คือติ่งหมวยอยู่นิดนึง ส่วนตัวชีมองว่าตาชียากมาก เพราะว่าตาชีคือมันจะคมก็ไม่คม เพราะว่าชั้นตาคือไม่ได้ใหญ่มาก มีชั้นตานะ แต่ตาเล็ก ตัวนี้มันเป็นของ Canmake ราคาก็คือเบาหวิว 200 กว่าบาทเหมือนกัน เขามีเฉดสีเยอะมาก น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน น้ำตาลแดง น้ำตาลเทา น้ำตาลเขียว น้ำตาลหม่น น้ำตาลดำ ซึ่งน้องคนนี้ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาหมุนขึ้นมาแล้วอะมันหมุนกลับไม่ได้ แล้วเนื้อเขาอะมันจะมีความ creamy คือสีชัดแต่ติดทนและเนื้อไม่แห้ง คือชีเป็นคนที่ไม่ได้ฉีดอายไลเนอร์ทุกวัน ถ้าอะไรที่ซื้อมาแล้วแห้งอะชีจะไม่ชอบเลย ไปต่อกันที่ของแบรนด์ Sephora กันบ้าง เมคอัพของ Sephora Collection เนี่ยชีว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก จริงๆอายแชโดว์ของเขาก็ดี แต่ว่าหลังๆชีไม่ค่อยใช้อายแชโดว์แต่ว่าตัวที่ชีชอบอะคืออายไลเนอร์มันเป็นอายไลเนอร์สีขาว ต้องแจ้งเลยว่าชีอะไปซื้อมาจากที่อเมริกา วันก่อนชีเจอพี่คนหนึ่งที่เขาเจาะหูให้ชีชีไปเจาะหูลูกสาวมาทุกคน คือเขาอะกรีดตาเป็นสีน้ำเงินแล้วสวยมาก เขาไม่ใช่สวยแบบ beauty standard แต่เขาสวยแบบชายออกมาเลย เมื่อวานชีเจอคอมเมนต์เหมือนกัน มีคนบอกว่าชอบดูคอโตะมากเลย แต่ว่าหนูไม่สวย เอาจริง เราสวยได้ในแบบของเรา ชีก็ไม่สวย
ใช่
แต่ชีว่าชีสวยนะ มันต้องอย่างนี้ ย้อนกลับมาที่น้องคนนี้ น้องคนนี้เนี่ยราคาประมาณ 400 กว่าบาทชีว่าหลายคนนะมองข้ามผ่านไป แต่ Sephora Collection ดีถูกมีหลายอย่างที่จึ้งไปลองดูกัน ตัวถัดไปคุณพี่มีมาสคาร่าที่มาแทน Kiss Me Heroin Make แล้วทุกคน
ถามจริ
ทุกคนเบื่อคำนี้ยังลิซ่าทำเรื่องค่ะ
ง อ่า
รู้เลยว่าของอะไรใช่ไหม
รู้เลย
ไปซื้อในต็อกมาประมาณแบบ 400 กว่าบาท ทุกอย่างอะเหมือน Kiss Me เลย แต่มีอย่างหนึ่งที่น้องไม่เหมือน
นั่นคือ
แปรงน้องตัวผอ
น่ารัก
ม น้องผอมมาก น้องกินข้าวน้อย ผอมเหมือนลิซ่า เป็นการผอมแข็งแรง healthy ความดีของผอมเนี่ย มันซอกซอนซอนใส่ได้ง่ายมาก แต่ว่าข้อเสียคือเสียเวลามากคุณนะ มันต้องถูแบบอะอะเออเออเออแบบนาน แต่ว่าอย่างตัว Kiss Me อ่ะมันฟึบฟึบฟึบจบเพราะว่าแปรงมันใหญ่ชีก็เลยรู้สึกว่า 2 อันเนี้ยจริงๆแล้วเป็น dupe ได้เลย ราคาก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น อยู่ที่ว่าใครชอบอันไหน แล้วถ้าเบื่อแล้วแบบชี้ก็ลองไปจัด mood มาได้ดีงาม ไม่รู้เป็นอะไรนะ เส้นขนตาเนี่ยบาง เส้นขนคิ้วก็ไม่หนา แต่เส้นผมเนี่ยมันหนาทำไมพระเจ้าแบบตกแต่งปรุงแต่งมาไม่เหมือนกันหรอ
แต่เรื่องขนตาต้องแบบ
บางกลางหนาแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากให้พูดถึงเรื่องขนตา
อ่า
คอมเมนต์มา ช่วงนี้เราติดขนตาปลอมได้แล้ว Glitter Liner Glitter Eyeliner พวกเนี้ยเป็นเหมือนตัวแก้การแต่งตาวันไหนที่ไม่สวย แล้วทาอันนี้ปุ๊บ สวยเลย
โห
ไปสืบทราบมาให้แล้วว่า Brow It by น้องฉัดน้องคนนี้ ไม่มีขายแล้วหรอคุณพี่ เราก็เลยเอาตัวคนนี้มาของ COSLUXE เป็นแบรนด์ไทยที่ราคาแบบ 200 กว่าบาท แล้วมันถูกแล้วมันดีแบบเป็น dupe กันได้เลย ก็ไปจัดนะคะอันนี้ดีมาก ไม่ต้องพูดเยอะว่าใช้งานยังไง แต่ว่าชอบแต่ว่า love ในส่วนของคิ้วกันบ้างขอเสียงปรบมือ มาแล้วมาแล้ว คลิปนี้ที่ลงพร้อมขายแล้วนะคะสำหรับ Archita Perfect Brow Mascara 3 สี เราทดลองมาเป็นปี คือระหว่างที่ชี้ไม่ปัดคิ้วกับปัดคิ้วเนี่ย สีมันละมุนขึ้นมาก และอันนี้ขอพูดนิดนึงได้ไหม ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือตอนนี้ชี้เห็นเทรนด์เยอะมากเรื่องการย้อมสีคิ้ว ส่วนตัวชี้เป็นคนที่เคยกัดขนมาก่อน การกัดสีขนเนี่ยอยากให้ทุกคนระวังกันนิดนึง เพราะว่าขนหน้าเราหรือว่าขนคิ้วเราอ่ะมันคืออยู่บริเวณใบหน้า แล้วมันจะอาจจะมีการอักเสบได้ ถ้าคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ใต้คิ้วมันคือผิวหนังที่อยู่บนหน้าเราอยู่ดี ฉะนั้นอยากให้ระวังไม่ได้บอกว่าห้ามใช้นะ แต่แค่บอกว่าอาจจะใช้นานๆที ปีละหนหรือว่าต้องไปต่างประเทศอยากหน้าสดสวยอะใช้ได้ ไม่ได้แนะนำให้ใช้แบบตลอดตลอดตลอด เพราะว่าขนคิ้วเราจริงๆมันขึ้นไวมาก ถ้าใครที่เคยย้อมสีขนคิ้วมาก่อนจะรู้เลยว่าแป๊บเดียวโคนดำขึ้นแล้ว ก็เลยจะบอกทุกคนว่าไอ้พวกมาสคาร่าคิ้วเนี่ยเป็นทางเลือกที่ช่วยทำให้การย้อมขนคิ้วอะมันดีมากขึ้น แต่จุดด้อยของน้องคนนี้ก็มีเพราะว่ามันไม่ถาวรไง คือถ้าเกิดจะนอนอะคิ้วเราก็ไม่ได้ soft ไงนึกออกปะเสียหมดมีข้อดีหมดนะคะคือสิ่งที่ชอบมากเพราะทุกวันนี้ชิเป็นมนุษย์แบบทำสีผมแล้วแบบบางทีคือขนน่ะขนคิ้วคือเข้ม แต่ขนตาไม่เข้มทำไมอะแต่หนวด firm เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยสามารถย้อมขนคิ้วได้แบบฉ่ำเขาจะมีนะคะสีเป็น soft brown นะคะสี soft gray แล้วก็มีสี clear นะคะสี clear เนี่ยต่อให้เชียเป็นคนที่ทำสีผมชีก็ยังจะใช้น้องคนนี้ในการปัดคิ้วให้เหินให้ตั้งอยู่ หรือว่าบางทีก็ใช้ soft gray บางวันที่ต้องการให้หน้าให้แบบคิ้วมันเข้มแล้วแต่งตาน้อยๆอะไรเงี้ยชอบเหมือนกัน จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนไปจัดเพราะว่าราคาอยู่ที่270 บาท ถูกมาก แล้วคลิปที่แล้วที่ลงไปน้องตู่สาวติดมาเมนต์มาหล่อดีใจมาก ตู่ต้อง enjoy กับการแต่งหน้ามากขึ้น ตาทุกอย่างครบแล้วเหลือลิปคุณนาลิปเนี่ยเยอะหลากหลายสัญชาติ เริ่มต้นจากฝั่งเกาหลีเกาใจก่อนมาจาก Innisfree อุ๊ย Innisfree เยอะเหมือนกันนะคะคลิปนี้วันนั้นน่ะคือมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าไปอยู่สยามเดินเล่นคนเดียวแล้วแบบปากมันแห้ง แล้วก็เลยเข้าไปเลยสยามเซ็นเตอร์ คือมันเป็นลิปบาล์มแต่เป็นลิปบาล์มที่มาในรูปแบบแท่ง ซึ่งมันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบแบบเป็นหลอด ไม่ชอบแบบเป็นเนื้อที่มันเหนียวแต่ชอบให้มันหน้า เพราะบางคนก็ไม่ได้ชอบความหนึบ แต่ชอบให้มันบางๆ แล้วกลิ่นอะมีความกลิ่นเหมือนยาดม ขอพูดได้ไหมอันนี้
พูดได้เลย
มันเป็น feel ยาดมสมุนไพรชีไม่แน่ใจว่าชีอะทำยาดมอะหกใส่อันนี้หรือเปล่า แต่ชีก็จำได้ว่ากลิ่นมันเป็น feel ประมาณนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก อ่ะเดี๋ยวให้ดูสีนี้ก่อน คือสีแดงจางๆ แก มันเป็นอย่างนี
สีส้วย
สวยมาก อธิบายไม่ถูกแก แต่ว่ามันดี มันน่ารัก ซึ่งอันเนี้ยชีแนะนำนิดนึงว่าสำหรับใครที่ชอบ feel เนื้อประมาณนี้ อยากให้ซื้อโทนสีเข้มไปเลย เพราะถ้าโทนสีอ่อนอะมันจะไม่เห็น เพราะว่ามันเนื้อมันบางๆ ใสๆไง มากันที่เชื้อชาติญี่ปุ่นนะโอไฮโอ มาจากแบรนด์ Cezanne คือพวก feel water lip tint น่ะมันมีเยอะมาก แบรนด์เก่าก็มีเยอะ แต่ชีอยากหยิบน้องคนนี้มาเพราะว่าราคามันจิ๋วมาก 200 กว่าบาท ซึ่งส่วนมากมันจะ 300 400 อะไรเงี้ย แน่นอนอยู่แล้วคลิปนี้มันถูกและดี เราก็ต้องมาดำกันด้วยราคาอยู่แล้ว ฉะนั้นอะไรถูกสุด แล้วคิดว่าเอ้ยมันดีนะ ก็ยกให้เลย แต่หลายๆคนอาจจะติดใจว่าแล้วทำไมอ่ะถูกและดีถ้าทำไมพี่ชีไม่ติดใน Favorite Makeup คือในกลุ่มของกลุ่มพวกนี้จะให้คะแนนประมาณ 7.5 ถึง 10 แต่ว่า Favorite มันคือ 10/10 ไง ก็ Favorite Makeup อะมันไม่มีในแง่ของราคาที่จะเอา Favorite Makeup 3 ล้านก็ได้ แต่ไม่มีนะ พูดไปก่อนเผื่อในอนาคตน้องฟ้าอาจจะแต่งงานกับซาอุดิอาระเบีย ฟ้าจะให้ของขวัญวันเกิดชีที่เป็นแป้งพับทองคำก็ได้เป็น Swarovski
ใช่
ก็ได้ไง อันนี้เบอร์ที่ชอบจะมี 2 เบอร์คือ 01 กับ 02 คือจะไม่มีกลิ่น ฉะนั้นใครที่ชอบกลิ่นก็อาจจะไม่ชอบอันนี้ ซึ่งน้องคนนี้เขาจะมาในลักษณะแบบบางๆ ใสๆ 200 นิดๆ ดีมาก แล้วถ้ายิ่งไปซื้อที่ญี่ปุ่นคือน่าจะเกือบ200 100กว่าบาทไปปลายอะไรเงี้ย อันนี้ก็ทุบได้จดได้ซื้อตามได้ ต่อไปมาจากอเมริกา น้องเกี้ยงหลอด คือแบรนด์ Glossier คือแบรนด์โปรดของชีอยู่แล้ว ต้องแจ้งนิดนึง เพราะตัวต่อไปมันจะเป็น lip oil คือ lip gloss กับ lip oil มันจะมีความต่างกันตรงที่ว่า lip gloss เนี่ยจะมีความหนึบ และจะมีความพัมมากกว่า คือปากเนี่ยมันจะแบบฟึบไปเลย แต่ lip oil มันจะมีความบาง ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆชีขอยกตัวอย่าง feel เหมือนเราใช้ baby oil มันมัน feel oil lip oil จะเป็น feel นั้น แต่ถ้า lip gloss เนี่ยมันจะหนึบ feeling เหมือน honey เวลาเรากินแพนเค้กราด honey มันจะเป็น feel นั้นเลย ซึ่งอันเนี้ยมันคือ lip gloss แต่ข้อเสียของลิปไอลิปพวกเนี้ยนิดนึงคือ เนื้อมันอะชอบหยดทุกคน น้องคนเนี้ยแหละที่เกิน 500 กว่าบาท ก็คือประมาณ 600ละราวนี้แพ็กเกจดีเนื้อดี ชอบแบบไม่ติดไปต่อกันที่ไทยแลนด์ ก็คือของแบรนด์พี่ไอตาบิวตี้เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกลิ่น watermelon
อ่า
เราต้องสำเนียงนิดนึง พอพูดพอรีวิวแบรนด์พี่ไอตา มันต้องนิดนึง
ใช่เลย
คืออันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบ feel แตงโมอ่ะพูดภาษาไทยก็ได้ แล้วมันมี lip oil หลากหลายตัวที่ชอบของ Fenty Beauty ก็ชอบ ของ Clarins ก็ชอบนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันราคาสูง ก็เลยเอาตัวราคาเบาๆ พอจะเป็น dupe ได้มาให้นะคะชอบสีนี้ที่สุด ชื่อสีว่า watermelon ได้หรอ น้องเหมือนน้ำแตงโมมะ
ใช่ใช่เหมือนเลย
เหมื อนเลยเหมือนเขาแบบปั่นน้ำแตงโมแล้วเทใส่ มาต่อที่ตัวจบปิดจบ
ปิดจบ
ราคาอยู่ที่ไม่ถึงร้อยอุ้ย
เฮ้ย
คือตัว cleansing ของเขาที่เป็น Micellar Cleansing Water ดีมากแต่อยากบอกน้องอีแคลร์นิดนึง เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายหน่อยลูก ที่รู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากแบบ feel Bioderma เลยว่าเขาทำขนาดได้ดีมากขนาดน้องคนนี้มันพกพาต่างจังหวัดได้ดี และสำหรับใครที่แบบ long trip จริงๆอ่ะ2-3อาทิตย์อ่ะคือมันหมดแล้วทิ้งได้เลย ไม่ต้องเสียดาย ชอบมากไม่ต้องพูดเยอะใช้หมดไปแล้ว 1 อันเต็มที่เป็นอันใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครมี item ที่ถูกและดีในดวงใจสามารถมาแชร์กันได้นะคะ ปีนี้ในเรื่องของ beauty เดี๋ยวกลับมาแล้วเจอกันได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคลิปนี้มันเป็น feel ฮูลาฮูล่าเหมือนกันนะ
ลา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 
แต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่อง summer นะเนี่ย ฮุลาลาในทะเล
คุณเล่คุณเล่ summer คือความสวยชีเออ
เย้เย้จะเป็นไร
ลาลาลา